เพื่อนครับวันนี้ก็ ซื้อตัวตั้งเวลามานะ ทีนี้ เราก็จะมาตั้งเวลากัน ก็เรียนรู้ด้วยกันครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก็มันจะมีอยู่หกปุ่มคือเยอะมากจนจำไม่ไหวครับ ปุ่ม C นี่เป็นปุ่ม reset นะนี่ ตัวนี้เป็นปุ่ม reset นี่ปุ่ม แต่ต้องเอาไม้จิ้ม ตัวนี้เป็นสัปดาห์ตัว D ครับ ตัว H เป็นชั่วโมง แล้วก็ตัว M บวกนี่ก็คือ เอ่อเป็นนาทีนะครับ ตัวนี้ตัวเป็นตั้งเวลา อันนี้ตัวเคลียร์นะครับ เอ่อตัว P นี้ เอ่อทำงาน เป็นตัวกด การทำงานนะครับ ตัวนี้เป็น ตัว test ไฟ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ตัวอื่นเราต้อง reset ก่อนนะเพื่อนๆนะ โดยหาไม้อะไรก็ได้ครับ มาจิ้มตรงไอ้รูเล็กๆตรงเนี้ย จิ้มปั๊บเข้าไป สงสัยมันจะใหญ่ไปนะครับ หาไม้เล็กๆก่อน เสร็จแล้วเราก็จิ้มไปตรงนี้นะ ปุ๊บ มันจะขึ้นแบบนี้นะเพื่อนนะ นี่นะ ทีนี้ มันจะเซตเป็นเลขศูนย์ก็คือเราตั้งเวลาไว้ทุกอย่างมันจะเซตแล้วตั้งใหม่นะครับ เวลาเราจะ กดวันนะครับ เราเราเรากดตัวนาฬิกานี้ครับนี่กดตัวนี้เนาะ กดค้างไว้เสร็จ อีกมือนึงแล้วก็กดตัว D ครับนี่ตัว D เนี่ย กดเป็นวันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ครับมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เลื่อนไปเรื่อยวันจันทร์ศุกร์เสาร์อะไรเงี้ย ถ้าเราจะเอาทุกวันนะเรากดตัว P ตรงนี้ตัวนี้ เรากด เอาผิด เอาหลงครับหลง เดี๋ยวกันนะ ลืมครับลืม เดี๋ยวก่อนนะ reset ใหม่ก่อนครับเอางงครับงง เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยนะจันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ นี่เรากดตัวนาฬิกาแล้วกดตั้งชั่วโมงครับตอนนี้เวลานะ เวลาเวลากี่โมงผมดูกันนะ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเก้านาทีนะกดตัวนาฬิกา ตัวนี้นะ ค้างไว้แล้วก็กดตัว H นี่เก้าโมงเก้านาทีแล้วก็กดไปเรื่อย สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นี้คืออ้าวสิบมาเลยครับกดใหม่ มันเลยก็ไม่เป็นไรครับเราก็กดวนใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้านี่ครับ นาทีอยู่ด้านหลังนะที่แวบแวบแวบอ้าวโอ้ย เสร็จแล้วนะครับเราก็กด ตัวนี้นะครับก็กด ตัวนี้เนาะเรากดนาทีตัว M M บวกครับ เก้านาทีสองสามสี่เจ็ดแปดเก้าเอาสิบนาที นี่คือตั้ง เอ่อ ตั้งเวลานะครับ ตั้งวันเสร็จ ทีนี้เราก็จะมาทำการ ตั้งเวลาที่เราอยากจะตั้งนะครับ เรากดตัว P ตัวนี้นะ ปุ๊บมันจะขึ้นเป็น นี่ครับมันจะขึ้นเป็นเลขหนึ่งแล้วก็เป็นสัญลักษณ์นี้เนาะ ทีนี้เราจะให้มันตั้งเวลาที่ เก้าโมง เก้าโมงสิบเอ็ดนาทีเนาะเราก็กดไป กดนี้ค้างไว้ก่อนนะ ตัวนี้
เมาเมา อืม
เดี๋ยวก่อนนะ เลยครับเลยโหมดนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้มันตั้งได้ตั้งยี่ยี่สิบกว่าโหมดนะดูแล้วตัวนี้คือว่าเยอะมาก ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบห้ายี่สิบห้าโพยี่สิบห้าเพนชั่นยี่สิบแปดเก้านี่ครับ ตั้งตรงชั่วโมงกันนะ เมื่อกี้เก้าโมงเนาะ เอานี้อัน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 นี้เราตั้งตั้งเป็นวันครับนี่อันนี้เราจะตั้งทุกวันเลยนะ ปึ๊บปึ๊บนี่ อันนี้ยังไม่ทุกวันเออนี่ทุกวันมันจะขึ้นเป็นแถบๆยาวๆไงนะ ทีนี้เราก็จะมาตั้งตรงนี้ อ่าเป็นชั่วโมงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นี่เก้าโมง เราจะตั้งให้มันอยู่ที่เก้าโมง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่ะ ให้มันตัดที่เก้าโมงสิบเอ็ดนะครับ เรากดอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็จะกดเก้าโมงใหม่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้า เก้าโมงสิบสองให้มันทำงาน เก้าโมงสิบเอ็ด ไปตัดที่เก้าโมงสิบสองนะครับ นี่ครับประมาณนี้เนาะนี่ครับ เพื่อนๆสังเกตเลขหนึ่งตรงนี้นะนี่คือ อ่ามันจะตัดมันจะทำงานตอนเก้าโมงนะครับจนถึงนี้ครับสิบสองแล้วก็เราจะให้มันทำงานต่อที่ position ที่สิบสองเอ่อในชั่วโมงที่อีกสามชั่วโมงให้มันทำงานนะครับเราก็กดตัวนี้กด กดตรงนี้ปุ๊บหนึ่งมันจะกลายเป็นเลขสองตรงนี้นะคือ อ่าชั่วโมงที่สองนะครับ แล้วกด เก้าโมงสิบ เมื่อกี้เก้าโมงเนาะเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงนะให้จะให้มันทำงานอีกทีเที่ยงนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองสิบสองแล้วก็สัก หนึ่งนาทีอ่ะสิบสองหนึ่งนาทีอ่ะไม่ใช่เลยไปแล้ว เอาลงใหม่เอาเอาสิบสองเนาะอันนี้กดลงก่อน บางทีมันเลยเราก็เลื่อนเลื่อนไปเลื่อนไป อ่าสิบสองแล้วก็หนึ่งนาที เราจะให้มันทำงานสิบสอง หนึ่งนาทีแล้วหยุดที่ สิบสอง สองนาทีนะครับเรากดอีกทีหนึ่งมันก็ยังอยู่เลขสองอยู่นะเพราะว่ามันอยู่โหมดครั้งที่สอง แล้วก็กดหมายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สองนาทีแล้วกดตัวนี้ตัว M นี่ M บวกตัวสุดท้ายนะ หนึ่งสองนี่คือให้มันทำงานหนึ่งนาทีแล้วก็ จากนั้นนะครับเราก็กดตัว P ใหม่ตัว P นี่คือ มันจะเปลี่ยนเป็นเลขสามตรงนี้ปุ๊บ เราจะกดให้มันทำงานที่บ่ายสามนะเราก็กดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม บ่ายโมง สิบสอง บ่ายสอง สิบห้า คือบ่ายสาม สิบห้า แล้วกด สิบห้า บ่ายสาม หนึ่งนาทีปุ๊บ มันจะขึ้นหนึ่งนาทีเสร็จ แล้วก็กดตัว P ใหม่ปุ๊บ แล้วก็ตั้งเวลาให้มันกดที่ อ่า สิบห้า สองนาทีนะครับ แล้วก็กดนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า สองนาที กดนาทีตรง M บวกนะครับ ตรงนี้ หนึ่ง สอง ก็นี่คือ เพจที่สามนะครับ ชั่วโมงที่สามเนาะ ทีนี้บ่ายสาม บ่ายสี่ บ่ายห้า หกโมง เราให้มันทำงานที่หกโมงนะครับ เรากดตัว P ใหม่ปุ๊บ มันจะขึ้นเลขสี่ตรงนี้นะ เพื่อนๆสังเกตนะ นี่ช็อตที่ช็อตที่สี่นะ อ่า แล้วก็ อันนี้สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดนะ เราให้มันทำงานที่สิบแปดนะครับ สิบแปด สิบแปด ก็คือหกโมงเย็น เจ็ด แปด สิบแปด หนึ่งนาที นี่ครับ แล้วก็กด P ใหม่อีกทีหนึ่งปุ๊บ แล้วก็กด สิบแปด สองนาทีนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบแปด สองนาที กด M บวก หนึ่ง สอง ทำงานอีกทีที่ หนึ่งทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่ม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วกดตัว P ครั้งหนึ่ง มันจะขึ้นเป็นเลขห้านะครับ อันนี้ครั้งที่ห้านะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะ ก็สอง หนึ่งนะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบเอ็ด หนึ่งนาที แล้วก็กด P ครั้งหนึ่งปุ๊บ มันยังอยู่เลขห้านะ แล้วก็กด ยี่สิบเอ็ด ทำงานที่ ยี่สิบเอ็ด สองนาที มันจะตัดการทำงานนะครับ เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สองนาที หนึ่ง สอง นะครับ มันจะงานแค่หนึ่งนาที อันนี้เพจที่ห้าแล้วนะ เพื่อนๆสังเกตดูฝั่งนี้นะ กดตัว P ใหม่ มันก็จะเป็นเพจที่หก ปุ๊บ นี่เลขหกขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้เราให้มันทำงานที่สามชั่วโมงครั้งเนาะ ทีนี้ผมจะให้มันทำงานที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเออ สาม ยี่สิบสี่ อ้าว มากลับมาใหม่ก็คือ มันสว่างนั่นเองเนาะ ก็เอาศูนย์หนึ่งนาทีแล้วกัน กด M บวกปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็กดตัว P ใหม่ อันนี้เพจที่หกนะ อ่า แล้วกดให้มันเป็น ยี่สิบสี่ ให้มันมาที่ จบวันพอดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็กดนาที หนึ่ง สอง เสร็จแล้วครับผมนี่ มันก็จะทำงาน สาม ชั่วโมง มันก็จะตัดต่อทำงาน แล้วก็จะหยุดการทำงานที่หนึ่งทีนะครับ อันนี้สามารถตั้งในปั๊มน้ำ หรือว่าหลอดไฟ เราให้มันกด หกโมงเช้าแล้วไปเปิดทีหกโมงเย็นก็ได้นะครับ หรือว่าจะแล้วแต่เราให้เปิดทุกวันก็ได้นี่ครับนี่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์หรือว่าให้จันทร์ถึงศุกร์เราก็เลื่อนเลื่อนตัวนี้เนาะที่บอกเมื่อกี้ จันทร์ถึงศุกร์ก็ได้ หรือว่า เอ่อเฉพาะวันไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้สามชั่วโมงให้มันทำงานหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ ครับเพื่อนครับสาเหตุที่ผมตั้งสามชั่วโมงหนึ่งครั้งเพราะว่าตัวนี้ผมจะมายึดที่ ตู้ฟักไข่นะครับ ซึ่งจะให้มันพลิกทุกสามชั่วโมงครับ คือใช้มอเตอร์ พัดลมนะครับ เป็นตัว ปกติผมจะต่อตรงมางี้เนาะนี่ต่อตรงใส่ปลั๊กแล้วก็เสียบ เสียบเสร็จแล้วมันก็จะหมุนนะครับ ทีนี้พอมันได้สักหนึ่งนาทีนะครับ มันมันกลับไข่เนาะ นี่ครับมันจะกลับไปเรื่อยๆจน ครบหนึ่งนาทีเสร็จนะครับ มันก็จะหยุดการทำงานเพื่อให้ไข่ของเราเนี่ย ไข่แดงไม่ติดเปลือกไข่นะครับ แล้วสามชั่วโมงมันก็จะทำงานอีกทีครั้งหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับ จนครบอาทิตย์นะครับ วิธีการต่อนะ วิธีการต่อโหลดเนาะแค่นี้เอง นี่สมมุติว่าปลั๊กเนาะแล้วก็ เอาสองร้อยยี่สิบนะครับ เอาสองร้อยยี่สิบใส่นี้ใส่ฝั่งนี้นะ แล้วก็เอาฝั่งฝั่งมอเตอร์เนี่ยมาใส่ฝั่งนี้ มันจะปีฝั่ง ฝั่งเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขสองนะครับนี่ตรงนี้เป็นช่องหนึ่งสอง สามสี่ หนึ่งสองคือไฟสองร้อยยี่สิบสามสี่คือ เราต่อโหลดก็คือต่อหลอดไฟต่อ เอ่อเครื่องปั๊มน้ำ แต่นี้ผมจะต่อเข้ากับตัวนี้นะเดี๋ยวผมมาต่อให้ดูนะ ไฟสองร้อยยี่สิบนะเพื่อนนะนี่ ก็เอาปลั๊กไฟนะมาเสียบ อยู่ฝั่งซ้ายมือเรานะครับ ตรงที่เสียบรูปลั๊กไฟสองร้อยยี่สิบนะ ฝั่งเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับ ก็ใช้ไขควงตัวเล็กนะ เพราะว่าตัวนี้เป็น รูเล็กนะครับ ก็ขันออกเลย นะใส่ที่ละตัวเนาะ แล้วก็เหย่เข้าไป พับหน่อยก็ได้นะเพื่อนนะนี่พับอย่างนี้ ใส่ปุ๊บเข้าไปอย่างนี้ แล้วขัน ใส่สองฝั่งนี้ใส่เส้นไหนก็ได้นะครับ ไฟบ้านสองร้อยยี่สิบนะไฟขั้ว เสตรง แล้วก็ นะครับ เป็นกระแสสลับนะครับ สลับข้างไหนก็ได้ เสร็จแล้วแล้วก็ นี่ครับ มันหมุนเสร็จแล้วก็เสียบเข้าไป อย่างนี้นะ ไฟสองร้อยยี่สิบนะตัวนี้ ง่ายไหมเพื่อนๆก็ดูคลิปนี้น่าจะพอทำได้นะครับ <coughs> เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ เอาสายโหลดนะครับ ก็คือสายมอเตอร์ตัวนี้เนาะนี่ผมก็ตัดไว้แล้ว ปอกสายให้เรียบร้อย ก็มาใส่สองเส้นฝั่งนี้นะครับ เหมือนเดิมแล้วก็พับสายฝั่งไหนก็ได้สลับขั้วได้ไม่มีบวกลบ ก็ไปต่อปั๊มน้ำนะครับต่อหลอดไฟให้วัวให้ควายนะครับ หรือว่า ตั้งเวลา ปิดเปิดอะไรก็ได้นะครับ ที่ราคาไม่แพงครับร้อยกว่าบาทถูกมาก ถือว่ายุคนี้ยุคยุคดิจิตอลจริงครับเพื่อนใครไม่ทันนี่ก็คือ น่าจะแย่อยู่นะ คือยุคของถูกครับ เราสามารถซื้อในราคาได้สบายนะครับ ไม่ต้องไป ซื้อที่ร้านค้าให้ละยุ่งลำบากนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับของอะไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ร้านค้าแข่งขันกันครับผม นะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ใส่แบบนี้นะปุ๊บเข้าไป ตอนนี้ตู้ฟักไข่ตัวนี้ราคาก็ไม่ถึงพันนะ ไม่ถึงพันจริงๆด้วย เพราะว่าผมใช้เครื่อง เครื่องตู้เย็นเก่าที่ผมรับซ่อมนะ แล้วก็ เอาเอามา เอามา ทำตู้ฟักไข่นะครับ ซึ่งบางทีผมไม่ได้ซื้อด้วยซ้ำไป นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีที่ยึดตรงนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ยึดสองข้างหัวท้าย นี่เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กให้ดูนะ เสียบปลั๊กเลยนะ ปึ๊บ นี่ครับ เสียบปลั๊กมันชาร์จไปในตัวนะเพื่อนๆนะ ปึ๊บครับครับ นี่ครับ พอถึงเวลาเสร็จนะครับ มันก็จะทำการหมุนให้เราอัตโนมัตินะครับ หมุนเครื่องให้เรา โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน็อตที่ เราจะยึดติดไว้สักหนึ่งตัวสองตัวก็ได้ครับ ยึดไว้ตรงนี้เนาะ นี่ครับ ยึดไว้ตรงนี้นะ ยึดเพื่อไม่ให้มันดิ้นออกมาที่อื่นครับผม ผมยึดแค่ตัวเดียวก็พอนะ นี่ครับ นี่ก็เอา นี่ครับผม มันก็จะทำงานไปเรื่อยนะ เวลาก็เดินไปเรื่อย แล้วก็ตั้งไว้เสร็จเรียบร้อย แค่นี้เองครับผม ก็ นี้เป็นเครื่องฟักไข่ราคาถูกผมเนาะ แล้วก็ นี่ครับ เวลามันได้สามชั่วโมงอันนี้ก็จะหมุนหนึ่งนาทีแล้วก็จะหยุด นี่ครับ ตอนนี้ผมฟักไข่ได้ประมาณหกสิบเจ็ดสิบฟองแล้วครับ นี่ครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่องเกษตรอีสานนะครับ แล้วก็เพจแม่ ฟาร์มเป็ดอีเหลียงแม่ยิ้มหวยนะครับ เพื่อจะนำไข่หรือ อ่า อ่าอยากได้ลูกไก่ลูกเป็ดนะครับ ไปไปเลี้ยงนะครับ ก็เดี๋ยวติดต่อผมได้นะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับผม ขอบคุณครับที่กดติดตาม ขอบคุณให้กำลังแรงใจนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ